สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่งผลให้ลักษณะอากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ และพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน